ไปโอ้บ้านนี้ ว้ายหนาวพี่น้องออกจากร้านมาคือหนาวสิบาดนี้ เอ้ย ป๊า ยายบุญบ่ออกจากบ้านเด้มื้อนี้ก็เลยบ่รู้ว่ามันหนาวแรง แต่ว่าพ่อใหญ่เลาบอกว่ามื้อนี้ลบศูนย์มื้อเช้านี่เนาะเลาเลาลงมาแต่เช้าแม่นบ่เลาก็ เลาก็อั่นขึ้นไปเว้าสู่ฟังยายบุญก็เออเสยแม่นบ่เพราะว่า เพราะว่าอยู่ในบ้านมันบ่มันบ่หนาวเด้พี่น้องมันบ่หนาวแม่นบ่ล่ะ พัดอั่น เบิดมื้อเอ้ามื้อนี้ยายบุญเบิดมื้อยายบุญบ่ได้ลงมาข้างล่างเลย บ่ได้ลงมาข้างล่าง ก็เลยบ่รู้ว่ามันหนาวแรง ปัดเนี่ยลงมาตอนตอนสิมาเนี่ยพี่น้อง ไปเบิ่งอันเหลียวเบิ่งดอกไม้เจ้าของอัน อยู่อันบนไอ้ สวนหย่อมน้อยๆนั่นพี่น้อง ดอกไม้ยายบนตายยกไว้สวยลงเอ้า พ่อใหญ่ว่ามันเย็น มันเย็นน้ำแข็งซั่นว่าแหม เป็นปานนั้น พี่น้อง ส่งฮอดเดือน ส่งฮอดเดือนพฤศจิกาในบนสิบ่แข็งกระด้างว่าติบัดนี้พี่น้องจ้ะ โอ้ยตายตายตายบัดนี้ว่า โอ้โอ้เบิ่งขนาดถือกล้องย่างก็ยังสั่นแงกๆๆอยู่ อีตอนกินข้าวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องเพราะว่า อยากอายเขา เออ คนก็ส่งหลายบัดนี้โต๊ะนั่งก็เสียงดังดัง โอ้ยยายบ่หนาวพี่น้อง ย่างบ่ทันพ่อใหญ่มือสั่นแงกๆๆๆอยู่โอ๊ย บ่แล้วดอกพี่น้องบ่แล้วดอก นี่แหละเอาพ่อใหญ่ว่าอืมฉันว่าฮอด ฮอดยามอยู่เมียบ้าน ฉันว่าอยู่ต้องอั่น น้ำแข็งแท้ๆเพิ่นว่าอิหยังก่ออั่น ตายตายตายเปิดบ่ฮ้อนโอ้ย บ่รู้ว่ามัน
Indian food.
อินเดียฟู้ด เด้อร้านอาหารละแถวนี้ ร้านอาหารร้าน ขายเสื้อผ้า เอ้ย พี่น้องนี่มันหนาว ตาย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  แต่ว่าห้องลงไปห้องห้องห้องใต้ดินนั่น ร้านอาหารร้านใต้ดิน ตรงที่ลงเบิ่งที่แรกอะ ร้านนั้นอาหารแซ่บพี่น้อง มันเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เด้มันเป็นบุฟเฟ่ต์ เราอยากหยังเราตักเอาเลย เขาสิเอาใส่อันนั้นไว้ให้หลายๆอย่างอะผู้ใดอยากอันแนวใด ก็ตักเอาหั่นล่ะ อาหารก็หลายอย่างพร้อม เคยไปกินแล้วกับพ่อใหญ่ลงไปห้องใต้ดิน ก็จัดงามพร้อม ก็ว่าสิพากันไปร้านนั้นล่ะเขาผัด ปิดซะวันอาทิตย์ You cook? <laughs> Little ว่าซั่น เอ้ยหนอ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  เอ้บ่ล่ะบ่รู้เว้ยล่ะว่ามันหนาวแรงแม่เว้ย แต่พัดมามื้อนี้ล่ะหนาวคัก ออกจากรถคราวเดียวสิซักบัดนี้แหมว้ายพี่น้อง นั่งอยู่ในร้านก็ยังหนาวแหน่อยู่เดะเพราะว่าเขาเปิดฮีตเตอร์บ่แรง อยู่บ้านพ่อใหญ่เลาเปิดให้แรงเดะมันก็เลยแบบ อุ่นฮอดร้อนพู้นเนาะ ฮอดเหงื่อออกพู้นห่าลางเทื่อน่ะ ลงรถคราวเดียวซักงักๆบัดนี้แหมว้ายสิฮอดอั่นยามเมือจั่งใดพี่น้อง ยายบุญคือคิดคือคิดง้อ อีตอนย่างไปย่างมาไปหั้นไปนี่แท้ <coughs> มื้อนี้ก็บ่อยากมาบ่แม่นว่าอยากมาเดะ บ่อยากมา ลูกสาวเพิ่นน่ะว่า เพิ่นอั่นโทรอั่นหากัน Happy Birthday พ่อแล้วเพิ่นว่าอั่น ลูกสาวเพิ่นว่าสิไปเลี้ยงฉลองไสบ่ เออคันบ่ไปก็มาพี้เพิ่นว่ามากินอาหารมาเฮ็ดอาหารกินอยู่พี้เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเว้าสู่ลูกฟังว่า อั่นมื้อแลงสิไปร้านอาหารกับโบนเพิ่นว่าอืม ก็เลยว่าโอเคว่าซั้นเสียงคุยกันอยู่เดี๋ยวผมก็ฟังรู้เรื่องแหน่บ่รู้เรื่องแหน่ อาหารบ่แซ่บพี่น้องแต่อาหารไทยอย่างดี ให้เพิ่นกินน้อยเดียวเนาะ ส่วนเจ้าของต้มมันเส้นสุกี้กินมื้อเช้านี่มันบ่ได้ซ้ำ <laughs> ซดร้อนร้อนยังมีแรงท้องกว่า ต้นไม้ก็กำลังเปลี่ยนสีแซวแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเขาเจ้า สิเข้าฤดูหนาวหิมะสิลง ขนาดว่าบ่แม่นฤดูหนาว ยายบุญก็ยังบ่ได้ถอดเสื้อ แขนยาวจักเทื่อมาบ้านเพิ่นน่ะ สิว่าเข้าหนาวเนาะก็ยังซี้แหล้ว ซักงักงักแล้วย่างไปทางไหนก็ได้ เขาใส่เสื้อแขนสั้น เขาใส่เสื้อแขนยาวธรรมดาเจ้าของก็ยังหนาวอยู่ เขา เขาเย็น เขาพอดีคือเรานี่หนาวว่าเถาะไป คันเขาหนาวเจ้าของนี่ด้างว่าเถาะไป โอ้ย จักแม่นแนวใด ถ่ายให้เบิ่งแสงไฟนี่ล่ะ ยายบลก็บ่ได้แต่งตัวอิหยังมากมายก่ายกองดอกพี่น้อง เสื้อยืดกางเกงยีนส์เสื้อกันหนาวทับแล้วก็มาโลด บ่ได้แต่งตัว อั่น สวยงามเลิศเลอเฟอเฟกเวอร์วังอลังการอิหยังดอก จักสิแต่งให้ผู้ใดเบิ่งล่ะ บ้านเขาเจ้า อั่น แม่นร้านอาหารได้เขาเจ้าก็บ่แบบอู้ฟู่อ้าฟ้าคือบ้านเราดอก เขาเจ้าแต่งตัวสบายสบาย กางเกงขายาว เสื้อแขนยาว เท่านั้นล่ะเขาเจ้าก็ดาย บ่ได้อิหยังมากมายดอก กลับบ้านแล้ว จักหน่อยก็ฮอดบ้านดอกพี่น้อง ยายบลละเหลือโตนดอกไม้เว้ย แต่ว่าเหี่ยวตอบสอบแตบแสบลงเบิดบัดนี้แหม คือน้ำร้อนลวกนี่แหม เออ บัดใด สมพอเขาว่าคันหนาวหิมะมามันตายเบิดผักนางอ่างหญ้ามันตายเบิดแล้วแหม ทุกปีมันก็ยายบลมามันบ่ได้ตายปานนี้เนาะ มันบ่ได้ลวกลงแบบนี้เนาะ เออ เราก็เห็นมื้อนี้ล่ะเว้ย มักแต่ต้นไม้ ต้นเมเปิลต้นไม้เปลี่ยนสีนี่แหล้วพี่น้อง สีส้มสีแดงสีเหลืองนี่แหละ เนี่ยแถวด้านหน้าเนี่ย เนี่ยพี่น้องเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ต้นไม้แถวเนี่ย เวลามันเปลี่ยนสีงามงามเนี่ย เนี่ยต้นไม้แถวเนี่ย กำลังเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ร้านอันนี้ร้านพิซซ่าพ่อใหญ่เคยมาสั่งแต่กี้ เดี๋ยวนี้บ่มาเอาแล้ว ตั้งแต่ผันเมียเฮ็ดให้กินเป็นบ่มาเอาแล้ว ขอหิวนอนค่ะนี่ ถึกบ่อันนั่งบ่อันนั่งในรถบ่อุ่นๆแล้วบัดนี้ กินอิ่มแล้วหิวนอนแล้วบัดนี้พี่น้อง พ่อใหญ่เลากินง่าย เลากินหยังก็ได้ สั่งอาหารมาแม่นเบิดญ้อนเลาเดะ <laughs> เบิดญ้อนเลา ยายบุญคันว่าบ่มักคันว่ากินบ่แซ่บแล้วบ่บ่กินแหล้ว อืมฮอดทางโค้งเลี้ยวขึ้น ทางเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอาส่ำนี้เด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า